สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะคลิปนี้ค่ะก็ยังเป็นคลิปกระเป๋าอยู่นะคะเพราะว่า เอฟ ซี นะคะต่างประเทศท่านอยากชมกระเป๋านะคะคุณแม่ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปกระเป๋านะคะให้ เอฟ ซี ได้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 ช็อปนะคะอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะก็อยากดูกระเป๋านะคะบางทีไลฟ์สดก็แคปไม่ทันว่าอย่างนั้นนะคะคุณแม่ขออนุญาตลงคลิปนะคะ ขอลงคลิปกระเป๋านะคะกระเป๋าที่จะลงนี้เป็นราคารถโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ใบละหกร้อยบาทนะคะใบละหกร้อยบาทถูกมากดีมากสวยมากนะคะปกติคุณแม่จะขายอยู่ที่ใบละเก้าร้อยนะคะบางร้านก็ยังขายอยู่ หนึ่งพัน อยู่นะคะแต่คุณแม่จะขายลดราคานะคะช่วงโควิดนี้นะคะเพราะว่าเราช่วยช่างนะคะช่างเย็บกระเป๋าเราจะได้มีงานทำนะคะหลายๆท่านก็ทั้งเย็บกระเป๋าทั้งเย็บผ้าเย็บอะไรนะคะเราช่วยช่างของเรานะคะวันนี้แม่สวยฝากช่องด้วยนะคะไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะในช่อง YouTube โทรหาคุณแม่นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดนะคะแม่สวยสกลนครนะคะคลิปนี้เป็นคลิปกระเป๋าราคาหกร้อยบาทนะคะเดี๋ยวตามชมเลยนะคะชอบแคปนะคะเพราะคุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะชอบแล้วก็แคปนะคะโทรหาคุณแม่เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดตามมาเลยนะคะว่าคุณแม่จะลงกระเป๋าอะไรนะคะตามมาดูเลยนะหกร้อยบาทคืออะไรนะคะ อันดับแรกนะคะคุณแม่ขอยกกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าทรงปุ้มปุ้ยนะคะทรงปุ้มปุ้ยนะคะสวยมากปกติคุณแม่ขายใบละเก้าร้อยนะคะไม่ลดเลยมีสายยาวด้วยนะคะแต่คุณแม่ขออนุญาตไม่เอาสายออกนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะหกร้อยบาทนะคะร้านคุณแม่นะคะแคปแคปแล้วก็ แคปไลน์แล้วก็ส่งหาคุณแม่ค่ะหกร้อยบาทราคาโปรโมชั่นนะคะหกร้อยบาทสวยมากนะคะ เป็นคลามเป็นคลามลายหลองนะคะคลามลายหลองสีชมพูบานเย็นนี้เหลือใบเดียวนะคะเหลือใบเดียวหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะงานพรีเมียมนะคะมีซิปเห็นไหมคะมีซิป มีซิปอย่างดีเลยมีซิปอย่างดีแล้วก็มี เปิดได้หลายหลายหลายแบบนะคะมีซิปอย่างดีเอาเอา มากับใครกำลังพูดถึงอยู่เลย กำลังพูดถึงอยู่เลยมีแขกมาเยือนนะคะมีแขกมาเยือนโอ้ดีใจจังเลย
โชว์ชุดดีกว่า
เนี่ยกับคุณพ่อกำลังพูดถึงอยู่พอดีเลยไม่ได้ไลฟ์สดสวัสดีลูก ไม่ได้ไลฟ์สด
ทำคลิปใช่ไหม ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร ละ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่
ขออนุญาตนะคะ
อะไรไม่มีอะไร
ไม่มีแล้วใช่ไหมเมื่อเช้ากำลังคุยกับคุณพ่อว่าเนี่ย
ว่าโฆษณาแม่ไม่เห็นเข้าเลยเวลาแม่ลงคลิป
เข้าอยู่นะบางทีมันลืมใส่ ก็
มีแต่คนว่าใส่ชุดสวย
ลงคลิปกระเป๋า สวยๆมาโชว์หน่อยมีแขกมาเยือนนะคะหน้าคุณคุณเสียงคุณคุณนะคะ
ไว้เหรอ สวัสดีค่ะ
หน้าคุณคุณ
ไม่ได้ทาแป้งนะคะหน้าสด
ไม่ไม่เป็นไรหน้าสดนะคะหน้าสดนะคะ
หน้าสดแป้งไม่มี
อ่าเราเราก็จะใส่แมสผ้าคามกันใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็เสื้อผ้าคามเนาะอันนี้ก็เสื้อผ้าคามนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็ชุดแม่ให้ด้วยทั้งหมดเลย
สวยมาก ใช่ใช่หน้าคุณคุณเสียงคุณคุณคือใครเอ่ย คือใคร
สมอนชาแนล
สมอนชาแนลมาเยือนนะคะมาเยือนกราบขอบคุณนะคะยูทูบเบอร์รุ่นพี่นะคะก็มาเยือนสกลนครนะคะวันนี้คุณแม่ขออนุญาตยกกระเป๋าให้จบก่อนเนาะเป็นคลิปกระเป๋าราคาถูกนะคะหกร้อยบาท
ค่ะ นะ หนูจะถือโชว์ด้วย
ก็นี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อยู่ในรุ่นนี้ค่ะพอดีเลยค่ะ
รุ่นนี้ใช่ไหมคะ
อ่ารุ่นนี้ค่ะ รุ่นปุ้มปุ้ยนี่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ เอาทีละรุ่นก่อน
นี่นะคะ
เพราะจะส่งไปที่ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศกำลังอยากชม
นี่นะคะกด
ตัวนี้เป็นกระเป๋าปุ้มปุ้ยนะคะ
มันสูงไปหรือเปล่าแม่
ลายหางปลาวาฬ ลายหางปลาวาฬ
แม่ แม่แม่ตั้งกล้องสูงไปหรือเปล่า
สูงสูงไหม
เออมันไม่เห็นตัวเองด้วยไม่เห็นขาไม่เห็นแขนเห็นแต่หัว
เห็นแต่กระเป๋า
ใช่เออลงมาอีกหน้าจะแม่จะได้ไม่แหงนคุยกับลูกค้า
ใช่ไหมโอเค
ใช่
ยูทูบเบอร์รุ่นพี่นะคะ
มันแหงนดู
โอเคต่อเลยนะคะ อ่ากระเป๋าที่คุณคุณสมรชาแนลถือนะคะ สนใจก็แคปได้นะคะ เป็นลายหางปลาวาฬ ลายหางปลาวาฬนะคะ ลายหางปลาวาฬ แล้วก็ตัวนี้เป็นลายหมี่นะคะ เป็นลายหมี่สวยมากนะคะ จากราคาพันเอ็ดนะคะ เหลืออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเอง
โอ้ถูกมากเลย
ถูกมากกับโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ อยู่ที่หกร้อย หกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดรับแคปเลยนะคะ แคปหน้าจอมา แคปหน้าจอมานะคะ แล้วก็ทักหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา ต่อมาก็จะเป็นอ่ะจะมองสีตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ช่วงนี้เรากำลังยกกระเป๋าทรงเดียวกันอยู่แต่คนละลายนะคะ ตัวนี้ลายหางปลาวาฬใหญ่นะคะ สีมะเหมี่ยว ม่วงมะเหมี่ยว แต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลายสเก็ตทำนะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่หกร้อยเหมือนกัน โปรโมชั่นอยู่ที่หกร้อยเหมือนกันนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่หกร้อยสนใจทักมา ทักมา ทักมาได้นะคะ สนใจทักมาได้เลย ทักหน้าจอมาได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ ทักมาได้เลย สวยมากอยู่กับสมรชาแนล สวยมากดีมากสวยมากนะคะ
นี่นะคะ สวย
เหมือนฝนจะตกเลยเนาะครึ้มๆต่อมาค่ะลายหมี่นะคะ ต่อมาลายหมี่ค่ะ ต่อมาลายหมี่นะคะ ต่อมาลายหมี่ค่ะสวยมาก
อันนี้สวยมากเลยนะคะหมีปุ้มปุ้ยนะ
สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ตัวนี้ลายขอนะคะ ลายขอที่น้องอยากอยากดูนะคะ เป็นลายขอค่ะ เป็นลายขอลายพระราชทานค่ะ ลายขอลายพระราชทานนะคะ ลายขอลายพระราชทานนะคะ คุณแม่ถืออยู่นี่นะคะ
แม่ไลฟ์สดหรืออัดคลิป
ค่ะ อัดคลิปค่ะ เป็นลายขอลายพระราชทานค่ะ ลายขอลายพระราชทานนะคะ ใบหนึ่งหกร้อยเท่านั้นเอง สนใจทักมาเลยนะคะ สนใจทักมาเลย ทักมาเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ ทักมาเลย นะคะ ตรงนี้หมดแล้วนะคะ ตรงนี้หมดแล้ว ต่อไปนะคะ ยกให้จบเลย เพราะว่าราคาเดียวกัน ต่อไปจะเป็นกระเป๋าทรงคาราบาวนะคะ เพิ่งเย็บมาใหม่ๆนะคะ
อืม
เพิ่งเย็บมาใหม่ๆ สวยมาก
อ๋อชมคาราบาว
แล้วเราก็จะขายใช่ แล้วเรานี่ค่ะ
อ๋ออันนี้
เป็นคาราบาวตรงนี้เห็นไหม เป็นกระเป๋าทรงคาราบาวนะคะ
อ๋อ
สนใจแคปมาเลยนะคะ สนใจแคปมาเลย หกร้อยบาทเหมือนกันจ้า หกร้อยบาทเหมือนกัน หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ สนใจทักมาเลยค่ะ สนใจทักมาเลย หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ แคปหน้าจอทักไลน์มาเลย ตัวนี้นะคะก็ ทรงคาราบาวนะคะ ทรงคาราบาวนะคะ คุณแม่ไม่ได้ออกจากถุงค่ะเพิ่งเย็บมาใหม่ๆค่ะ เพิ่งเย็บมาใหม่ๆนะคะ หกร้อยบาทค่ะ
นี่ไง ต้นแล้ว
ค่ะอ่าตัวนี้เป็นสายโซ่ค่ะ ตัวนี้เป็นสายโซ่นะคะ มีใบเดียวค่ะ สายโซ่สายสะพายยาวโซ่นะคะ มีใบเดียวค่ะ มีใบเดียวนะเหลือใบเดียว ตัวนี้ก็หกร้อยบาทค่ะมีเหลือสองใบเอาสมอนชาแนลยกให้หน่อย
อันนี้อะไร
คลิปนี้เป็นคลิปหกร้อยนะคะ
อืม
ทุกใบหกร้อยหมดเลย
สวยงามมากสีเหลือง
ทุกใบหกร้อยหมดเลยนะคะ ทุกใบหกร้อยหมดเลย ทุกใบหกร้อยหมดเลยนะคะ สนใจใบไหนแคปมาได้เลยนะคะ คุณแม่ก็จะ อ่าตอนนี้ลายกำแพงเมืองจีนนะ ลายกำแพงเมืองจีนค่ะคาราบาวลายกำแพงเมืองจีนนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ลายนี้ลายขอค่ะ ลายพระราชทาน ลายขอพระราชทานนะคะ น้องท็อปดูอยู่แคปได้เลย หกร้อยบาทจ้าลายขอลายพระราชทาน ก็ คลิปกระเป๋าหกร้อยก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ก็แคปหน้าจอแล้วก็โทรหาคุณแม่นะคะ ช่องคุณแม่นะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ฝากด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี สายบุญด้วยนะคะ
ได้แปดนาทีให้มันได้แปดนาที
ให้ได้แปดนาทีเหรอ โอ้ต่อ ต่ออีก ให้ได้แปดนาทีขึ้นใช่ไหม
แปดนาทีเป๊ะ
แปดนาทีขึ้นไปใช่ไหม ก็ กระเป๋าคาราบาวเราก็มีหลายสี
มันจะถึงแล้วแม่หันมา
กระเป๋าคาราบาวก็มีหลายสีค่ะ มีหลายสี ตัวนี้สะเก็ดทำนะคะ ตัวนี้สะเก็ดทำจ้ะ
อ่าเตรียมเตรียมลาลูกค้าแปดแล้วนะหนึ่งแปดแล้วโอเค
แปดแล้ว เตรียมขอบคุณลูกค้าใช่ไหม ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญใช่ไหมคะ ครูรุ่นพี่นะคะ ก็จะมา ให้คำแนะนำนะคะ บางทีเราก็ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคลิปนี้ขอฝากด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะคะสมอดชาแนล
ฝากช่องสมอนชาแนลด้วยนะคะ ฝากช่องแม่สวยด้วยนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนะคะ ยังไงก็ ขอความเมตตาเนาะดูโฆษณาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมโฆษณานะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ